ประตูไข่เต้าอิวคนเดี
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เอาละค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้
มีเจ้าค่ะ
กินเมี่ยงปลาเมี่ยงหอย
อันนี้ตุนตักอยู่คนเดียว เฮ็ดมาจ้ามันขวดนี่แม่
เอาไผสิกินข้าวไปกินเด้อ
สวัสดีจ้า
ครับ
บ่ทันละ
คือบอกว่า
สวัสดี สวัสดีเร็วๆ
สวัสดีไหม
สวัสดีแล้ว พี่นายสวัสดีแล้ว
นี่มาเด้อหอยเด้อ
นี่เอา นี่เอาหอย
พัก
อร่อย
พอกำ
อะไรอร่อย น้ำจิ้มหรือปลา
อร่อยทุกสิ่ง
อร่อยทุกอย่าง
ห้อยห้อยเขาแท้
ซ่อนหอยวะ ซ่อนไว้
พอดีบ่อยู่ทุกคน อัน 1 ถึง 10 นึงเด้
มันทำเหมือนใบพายเนี่ย แต่ว่าเบากว่า
แซ่บไหมว่าหอมลาบ
คือสะระแหน่ มันกินง่าย
บ่กินบ่แรงเหมือนสะระแหน่
ติดใจอยู่ โอ้
มีใจอยู่
อยากได้แนวมาปลูกคืออย่างนี้ ใกล้ๆ น้ำเนาะ มันก็สิงาม
อันนี้มันเสียบบ่ขึ้นบ่
เนาะ อ่อนเนาะ
มาจะยอดนะ
ตั้งน้ำไว้แหละ เผื่อมันแตก บ่ขึ้นแม่นบ่
จำได้ เผ็ดได้
จักบาทผักมัน
30
เบิดเนี่ย
60
อ๋อ
อยู่ซื้อจักบาทจ้ะ
แต่ก็สะใจอยู่ดี
30
เยอะมาก
ตามซื้อ 30 60
เป็นอยู่ใต้ซื้อเป็นร้อยกว่าพอกิน
แม่นบ่
นะ
ไม่ใช่
ว่าแต่ขนาดนั้นตามผัก
น่าจะเหลือ
กะหล่ำก็ยังเลยเหมือนกัน หลายอีหลี
ข่อยว่าข่อยซื้อสังยังมีกะหล่ำอยู่ บัดแล้วก็ซื้อส่วนกัน
มีแล้วที่ซื้อแบบคนละครึ่ง
ที่คือเป็นโลเนาะ
นายไปปลูกแม่อิ๋ว นายไปปลูกนะ
ยังสลัดบอก เออ
ผักอันนี้นะ
ผักหยัง
สลัดไอ้หยังนะเขาเอิ้น
สลัดแก้ว
มีสลัดสองอย่างเนาะ
นี่แหละผักอันนี้แหละเนี่ย
เรียกง่ายไม่สีหอมง่าย
ง่ายมาก เพราะว่ามันไม่สดแล้ว
อยู่
เออ เป็นคนเอาแก้วเจ้าของก็เป็นเนาะ นั่งเลยไหม
เขามีแบบบริการ
มีไข่ดาวแก้วบอก
กินโลดเจ้าค่ะ
อันนี้มาถึงโอ๊ะจำที่ไปกินบ่
นั่งเลย ของไผ
จักเอาไปทุ่งนา
ครับ
เขาเจ้าเลาะไข่มดแดงเหรอ
โอเค ก่อนมันมีเล็กสามหมด
น้ำจิ้มเขาจางเลย
บอก
เลยพอดีเลย
หน่อไม้ครับ เขาจะไปเอาก่อน ผักนี่ บักใหญ่ บักใหญ่
วาง วาง วางเด้อ จำเลย
เขาก็อยู่ใกล้อยู่ซื่อจ้ะ ไปหากินไกล
นี่อยู่ตามไปหาฟันเดี๋ยวก็คง
นี่เด้อยู่ที่เด้
ไปทางวิ่ง
หอย
หอย
อะไร
อืม
โอ้ยฉันเอ้า
กินเลย อร่อยเลยกินเลย เอาตีที่เอาตำน้องอีห่านี่ก็ได้
ตลาดน้ำบ่อึดทางนิ่มมือ
แต่ตอนนั้นกินน้อยเอียนหัวแม่มาก่อน
แพงแน่ได้ถามแน่
ไอ้ที่มันมาก่อน
บ้านก็ป้อนอีก
บ่
แพงแต่ลังนึงแพงได้เนาะตลาดน้ำ
ใช่ไหมล่ะ
ก็เห็นที่เขาย่างมาหา30 40 20 30คำหนึ่งครับ
ใช่เหรอ
ทางพึ่ง เราต้องไปซื้อให้เจเจกินอยู่เนาะ 2-3 นิ้วเนี่ยต่อ
เอาเดี๋ยวก่อน
20คำหนึ่ง
แค่คำเดียว
นี่คือเจ้าย่างปาดเป็นสีเหลือง
อืมทำไป20เลยนะ
ย่างกับปิ้งใบตองเว้ย
ใคร
แพง
มันบ่ค่อยสดอีหลีได้อีกเนาะ
ไม่ยัง
หอยเฮาเนี่ย
โอ้ยเนาะมันก็มาจากน้ำโขงเนาะ
น้ำโขง
หอยแครงน้ำโขงกับหอยแครงไทย
ทะเล
ทะเลมันก็ต่างกันเนาะ
เดี๋ยวมากินของเฮา
มันก็ข้ามน้ำข้ามหนองมา
เอามือใต้อยากกินสดครับ
ไม่ต้องมีทะเลละ
มันบ่มีเนาะบ่มี
มันจะน้ำโขงมัน
นี่น้ำโขงพร้อม
เอากูมาพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
เออ พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ขาดใคร
ไม่ขาด
ใคร
ขาดพี่ดาหรือเปล่า
ใจพี่จิ๊บด้วย
ขาด พี่
จิ๊บด้วยเออพี่จิ๊บ
พี่นาวพี่เนทอีก
เออ
ไปอีก ยังคนนุ่งค่ะให้อีก
พี่เจเจได้กินด้วย
สงกรานต์ปีหน้าเลย
ที่หน้าคุณเงินมา
แก้มด้วย
พี่แก้ม
สงกรานต์ปีหน้าทางใต้สิซื้อมาดอก ฟิตใส่ตู้ฟิตมา
เอ็ดยาวไปฮอดพุ่นเลย
แม่สิซื้อกุ้งซื้อหอยซื้อปลาหมึก
แนวหนัง มันฮอด เอ็ดเถียงอยู่ข้างนอกอีก
ยังว้าไปเอาเต้นให้แหน่
เอาให้พี่นายเล่นน้ำพร้อมเถียง เอ็ดเถียงเอ็ดสระไว้ท่าเด้อ
การการเล่นน้ำ
สงกรานต์เจ้า เจ้าหั่นหลงเนี่ยโต๊ะ เต้นหนึ่งโต๊ะสองสามโต๊ะ
อยู่วัดนะ
อี เจ้าบุญมีงานเหรอ
เต้นแค่เต้นเดียวคืออปปลไอ้พวกกระจายลูกเอียงตาปองเหรอเฝ้าหนาหมู่บ้านเลย ยังมาเฝ้าน้ำเฮาอยู่
มีระเบียร์ตั้งทำมันเจ็ดอันตรายมั้ย
ไม่อย่างเงี้ยเราไปชนกวยกับเจ้าปี
ไม่ได้มองเรื่องเจ้าตั้งติกะเอง
เด็กกันเนาะ
เอา
เพิ่นว่าลบแล้วไม่ได้ชนดอกไอ้เสี่ยวซื้อ
จะบุมากระปุ้นแน่
เออดิ ที่อันนี้คืออะไร อยากกินหมู
ไปใส่
อิ่มแล้วบอกพี่
เผ็ดจะจ้ำหลายเลย
เอาเขามา
มาไหม
มันคนเดียวกินของ
เออ เรื่องเราติดกัน
เท่เนาะ
เท่
กินหมอหนึ่ง
ก็บอกนะแม่ค่ะ บ่โยบเลยค่ะ พุงค่ะ
ถ้าสิกินแต่ปลาเขาก็สิบ่งึดดอกหวา
มันกินข้าว
มันจะกินข้าว
เอาเนี่ย เอา
น้ำแม่ค่ะ ไอ้จะไปแต่อันนี้ใส่ อันนี้ใส่มาใส่ อันนี้ใส่เลย
เธอก็เอาหัวไปกระโดดดิ
เอาหัวให้ยายตุนติ
ชอบไง เอา
มันก็จะให้พอเพิ่น
มันจะเห็นหัว
เออ จะเห็นพอเพิ่น
มันจะเห็นหัว
หัวมันเห็นมันแซ่บเด้
เดี๋ยวก็จะอู้เนาะ
กินปลาเผาแล้ว แล้วมาต่อด้วยของหวาน คือผลไม้
แต่ละคน
เป็นไง
ไม่ค่อยอยากกิน
เป็นไง
บอกรสชาติบ่ถูกอ่ะ มันเหมือนหมากอีหยัง พอ
ชื่อมันหมากน้ำนม เอิ้นค่ะ
แอปเปิ้ลน้ำเนี่ย อันเดียวกันเนี่ย
บ่รู้ แต่ละที่อาจจะเอิ้นบ่คือกัน
คนใต้เพิ่นฮ้องแอปเปิ้ลน้ำไม่ใช่เหรอ รสชาติแบบ
หวานๆ ปะแล่มปะแล่ม
เหมือนอีหยัง นึกบ่ออก
หมากหยังเอา นี่ดิ
นึกบ่ออก เหมือนบักเขียบบ่
ก็น่ากินอันนี้ กินหยังก็
บ่เหมือน
บักตาล ผ่าให้ป้าตุ่มนำเนี่ย
ชิมเบิ่ง
น่ากิน
เอาช้อนตักกิน นี่ช้อน
ปลา
ถึงว่ามันเหมือนหมากหยัง
ไปรับน้องอันดา เพิ่งเลิกเรียน
บักเขียบ แต่ว่าบ่กลิ่นเหมือนบักเขียบ แต่รสชาติหวานเหมือนบักเขียบจังซี้
หมากหยัง
เอารีวิว
บ่รู้คือกัน
เอา
แต่ว่าอร่อยเนาะ
อร่อย ละมุน
ละมุน ละมุนอ่อนๆ หอมน้อยๆ ค่ะ
เม็ดมันเดี๋ยวกินได้แน่ เม็ดมันค่ะ
<laughs> กินบ่ได้ คือต่อด้วยของหวาน หมากม่วง หมากส้ม หมากตาล
หอมละมุนละมุน
ผ่าอีกหน่อย
บ่มีหยังเหมือนอะ
มันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันไปเลยเนาะ บอกบ่ถืกว่ามันคือหมากหยัง
มันมีอยู่ มันมีแนวเหมือนมันอยู่
มันหยัง
นึกบ่ออก
ละมุนละมุน ว่าหวานก็บ่หวาน ว่าจืดก็บ่จืด
หมากอีหยังก็ที่เขาไหว้พระจันทร์อะ ลูกอะไร ลูกจันทร์
ลูกพลับบ่ พ่อแม่
ลูกเหลืองๆ อะ
ลูกพลับ
ลูกพลับเหรอ
ลูกพลับมันฝาด อันนี้มันบ่ฝาด
แต่ว่ามันหวานแบบลูกพลับอะ กลิ่นเหมือนลูกพลับ เออ กลิ่นเหมือนลูกพลับ
แต่ว่ามันทำบ่มีฝาด
มาแล้ว
มาแล้ว
เพิ่นมียางเพิ่นมันเป็นเหมือนน้ำนมคือเพิ่นว่าเลย
หมากน้ำนม
อ่ะ นักเรียนมาแล้ว มาเร็ว เขาเก็บบุงกันเหรอ
กิน
อันนี้ยังกินได้อีกเนี่ย
บอกเลยเนาะ เปลือกก็กินบ่ได้เลย
ที่เขาเต็มหอยแครงหยังเขา
เอ้า น้อง
กินบ่ได้แต่ป้าตุ่มกินบ่ได้
ว้า ทันเลยเด้
เกลี้ยงเลย
ไปล้างผักมาใส่จานกินบัดนี้ แล้วต๊อกก็ไปรับเจเจกันมากินพร้อมเจเจ อันดากะ ปลาเผายังหนึ่งตัวแล้วก็หอย หอยแม่น้ำโขง
ในตู้ฟิต
เออ
หอยแม่น้ำโขง
อันดามากินปลาเผาก็หอยแม่น้ำโขง หอยแครงแม่น้ำโขง อันดาเคยกินบ่หมากอันนี้ลูก หมากน้ำนม หมากน้ำนม อิ๋วผ้า ให้น้องกินรีวิว ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ยังบ่กินบ่ ไว้ล้างคาวเนาะ วันนี้สอบกี่วิชานักเรียน
หกวิชา
เธอ สอบหกวิชาเลย
ใช่
คือโหดแท้ มื้ออื่นเด้ มื้อละหกวิชา
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้นับ ห้าหรือเปล่า
ยากบ่ข้อสอบ
ง่ายแป๊บเดียว
ฮะ ยาก <laughs> ป้าตุ่มบอกง่ายแป๊บเดียว
ก็คือง่ายแป๊บเดียว ที่เหลือยากเบิดไง
อ๋อ มีง่ายอยู่นิดเดียว ที่เหลือยากเบิด มาหลังหมู่กินผู้เดียวตั๊ว รอเจเจเด้อ
ก็มา
ตาต๊อกกับพวมไปรับเจเจอยู่ เมี่ยงปลา
เอ้ยก็กินแล้วอันนี้
อันนี้เอ้ยก็กิน
อันนี้เอ้ยก็กินเนี่ย ใส่ปลาได้ไหม ใส่น้ำจิ้ม
แต่งหน้านะ
ใส่น้ำจิ้ม
ยังมาแต่งหน้าบ่
ใส่อีกได้ไหม มันแวบไป
โอ้ย กินเองวะ
เอ้ยอิ่มแล้ว
เอ้ย กินก่อนแล้วไหมเนี่ย
อันนี้ผักอันนี้แซ่บเด้ ผักอันนี้ กินมึง
เออ หอมลาบ อันนี้ จากประเทศลาว
อันนี้หอยตายเด้อ กินบ่ได้หรอก เอากิน เอาแกะ แกะ เอาชิม
ลุ้นดู ลุ้นดู สดหรือว่าไม่สด
เอาปลานี่ เอา เออ โอ้ย หอย เอามาให้อีก เอาอีก เอา เอ้ยเคยกินแล้วอันนี้ค่ะ เอ้ยก็กินไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย เส้นคือเป็นตาแซ่บเนาะ เชื่อว่าบ่ เฮากินที่กินมันลกติดหน่อยๆ เนาะ บ่ค่อยแซ่บปานใด
เส้นนิ่ม เส้นนิ่ม เส้นนิ่มแบบบ่เหนียวอ่ะ
ดากินหลังหมู่เลย
อี
กับเจเจ รอเจเจมากินเป็นเพื่อนอะ กินรอเจเจระหว่างนี้ ทุกคนอิ่มแล้ว เมี่ยงปลานิลเผากับเมี่ยงหอยทะเล แม่น้ำโขง ตัวก็จะไม่สดนะ กำลังเริ่มจะมีกลิ่น <laughs> แกะหน่วยใดหน่วยนั้นไม่รอดสักตัว
พอดีนัวเลย
เออ พอดีนัวนัวเลย หาตัวที่เป็นลิ่มเลือดนี่ยากมาก หอยทะเลแม่น้ำโขง แต่พี่น้องก็บ่จักหยอกอีกเนาะ มันมีอยู่ติหอยทะเลน้ำโขง บ่สิว่าอีกเลยเนาะ
เว้าหยอกเด้อ
เว้าหยอกเด้อพี่น้อง มันบ่มีเด้อ เว้าหยอกซื่อๆ ว่าไปซื้ออยู่ริมแม่น้ำโขงก็เลยเอิ้นหอยแครง หอยทะเลแม่น้ำโขง แต่ความเป็นจริงแล้วมันบ่มีเด้อ
อีกี้กินปลาเหม็นว่าทำไมก็เสีย